สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ประจำเดือนสิงหาคม 2568 งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในเดือนสิงหาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน อำเภอวิเชียรบุรี ร่วมกับครูศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิตประจำปีงบประมาณ 2568 ให้บริการกับนักศึกษาณห้องสมุดประชาชน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 13 สิงหาคม 2568 นางสาวอาภิชนา ด่านวิไลครู และนายพีรพัฒน์อภัยบรรณรักษ์เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะบรรณารักษ์และเจ้าหน้าที่รับผิดชอบงานการเรียนรู้ตลอดชีวิตณห้องประชุมพิสันปิ่งมาศสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 26 สิงหาคม 2568 ห้องสมุดประชาชน อำเภอวิเชียรบุรี จัดกิจกรรมการทำยาดมสมุนไพรให้กับนักศึกษาตำบลภูน้ำหยด สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพเสริมจำนวน 8 คน ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 2-10 สิงหาคม 2568 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 19 แห่งดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายณสนามสอบในตำบล วันที่ 22 สิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี จัดโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมที่ 13 การจัดกระบวนการเรียนรู้ เตรียมความพร้อมในการทดสอบความรู้ความคิดด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET 5 สาระการเรียนรู้ ครั้งที่ 1 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกานางสาววจนาช่างทองครูศูนย์การเรียนรู้ดำเนินประสานงานการทดสอบระบบ Digital Testing การทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ สนามสอบโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ วันที่ 23-24 สิงหาคม 2568 รับการนิเทศสนามสอบระบบ Digital Testing การทดสอบระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ณสนามสอบโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์ วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นางสาววจนาช่างทองครูศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมที่ 15 ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ การทำพรมอเนกประสงค์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพุเตย วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นางสาวสิรินาถแก้วพรหมครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมที่ 15 ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 การทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่เพื่อเป็นการฝึกทักษะอาชีพให้กับนักศึกษาได้นำความรู้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ณศูนย์การเรียนชุมชนตำบลบ่อรัง วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นายเจเรมีเดชครูศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมที่ 15 ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ การทำพรมอเนกประสงค์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลน้ำร้อน งานเทียบระดับการศึกษา วันที่ 26 สิงหาคม 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการประเมินมิติประสบการณ์ออกประเมินนักศึกษาเทียบระดับ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน1คน ณ หมู่ที่ 7 ตำบลพุขาม งานการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 1 สิงหาคม 2568 นายเจเรมีเดชครูศูนย์การเรียนรู้จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตรการสานตะกร้าหวายเทียมในระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 สิงหาคม 2568 โดยมีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 เป็นประธานเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ณศูนย์เรียนรู้หมู่ที่ 10 ตำบลน้ำร้อน วันที่ 20 สิงหาคม 2568 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโซนเหนือ ซึ่งประกอบไปด้วยตำบลยางสาว ตำบลน้ำร้อน ตำบลบ่อรัง และตำบลสะประดู่ดำเนินการจัดกิจกรรมในโครงการ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนการสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีกิจกรรมการถ่ายทอดความรู้เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพจากการใช้ปุ๋ยอย่างถูกวิธีสาธิตการทำน้ำหมักการทำปุ๋ยหมักโบกาชิและการทำสารจับใบ ณ บ้านโคกกรวดตำบลยางสาว งานยุทธศาสตร์และการพัฒนางานส่งเสริมภาคีเครือข่าย งานกิจการพิเศษ งานจิตอาสางานอื่น งานยุทธศาสตร์และการพัฒนา วันที่ 4-6 สิงหาคม 2568 ว่าที่พันตรีดำริติยวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาและการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยมีบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีและบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองไผ่เข้าร่วมอบรม ณ โรงแรมธนากรตำบลสะประดู่ งานส่งเสริมภาคีเครือข่าย วันที่ 19 สิงหาคม 2568 นายเจเรมีเดชครูศูนย์การเรียนรู้และนายยุทธพิชัยจันพิทักษ์นักวิชาการศึกษาร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเผยแพร่ประวัติศาสตร์ชาติไทยณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำร้อน วันที่ 21 สิงหาคม 2568 นายเจเรมีเดชครูศูนย์การเรียนรู้และคณะครูร่วมโครงการออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนอำเภอยิ้มเคลื่อนที่โดยมีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพการทำเฉาก๊วยนมสดและห้องสมุดเคลื่อนที่ให้บริการณตำบลน้ำร้อน วันที่ 21 สิงหาคม 2568 ครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วมการติดตามผลการดำเนินงานตามข้อตกลงความร่วมมือกรมส่งเสริมการเรียนรู้กับบริษัท Green Power World จำกัดว่าด้วยการดำเนินโครงการสร้างงานสร้างรายได้ระหว่างเรียนณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 25 สิงหาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกานางสาววจนาช่างทองครูศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลพุเตยเข้าร่วมประชุมการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนณที่ทำการกองทุนหมู่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลพุเตย วันที่ 27 สิงหาคม 2568 นายเกรียงไกรวงศ์วิริยชาติผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรีประชุมหัวหน้าส่วนราชการเพื่อเตรียมงานประเพณีอุ้มพระสงฆ์น้ำณห้องประชุมอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 28 สิงหาคม 2568 นางสาววรมิตาชนสูงเนินนางสาววจนาช่างทองและนางสาววัตยากี่หมื่นครูศูนย์การเรียนรู้เป็นวิทยากรโครงการส่งเสริมและพัฒนาด้านอาชีพแก่เด็กและเยาวชนตำบลภูขามประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ณ โดมอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลภูขามตำบลภูขาม งานกิจการพิเศษ วันที่ 12 สิงหาคม 2568 บุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดประชานิมิตร วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ร่วมวางพานพุ่มเงินพุ่มทอง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี วันที่ 1 สิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ดำเนินการประชุมประจำเดือนสิงหาคม 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 5 สิงหาคม 2568 นายเกรียงไกร วงศ์วิริยชาติ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี พร้อมด้วยบุคลากรร่วมงานชุมนุมลูกเสือสำรองแห่งชาติครั้งที่ 2 ND National Camboree 2025 Thailand ณ โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ วันที่ 18 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ดำเนินการจัดทำวิสัยทัศน์อัตลักษณ์และจัดทำ SWOT ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี วันที่ 7-22 สิงหาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเชียรบุรี ร่วมกับโรงพยาบาลอำเภอวิเชียรบุรี จัดโครงการอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ Caregiver ณ ห้องประชุมศิริลักษณ์โรงพยาบาลวิเชียรบุรี